เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย
อ่ะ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 เล่นแล้วน่ะเล่นแล้ว เอาละผสมกันแล้ว
ไม่
เดี๋ยวมันก็นั่นหมดสิ อะไร
จุดวันนี้
ผีเสื้อเหรอ
ไม่ใช่มันโดนอะไรก็ไม่รู้ มันโดน
Is butterfly?
Oh my god.
What's that?
Caterpillar.
Huh?
Look at Caterpillar.
Huh?
It's not butterfly นะ
What is?
It's caterpillar. It come to butterfly นะ
เอ้ย
โอ้
is เขาเรียกว่าชื่อ
โดนอะไรเนี่ย
หนอนผีเสื้อ
ไม
หนอ่นแล้วก็จะกลายเป็นผีเสื้อ
ไม่ใช่
โอเค
ถ้ามันเป็นหนอนกระดึบกระดึบไป ช้าๆอ่ะ
อ๋อหนอนกระดึบกระดึบ
มัน แล้วก็มันก็นอนไว้อยู่แล้วก็คำเป็น butterfly
อ๋อ become to butterfly.
yeah เขาน่าจะอยู่ที่ butterfly นั่นหรือเปล่า เดี๋ยวพาเขาไปที่ไหนก่อนนะ
อ่า
เขาเป็นตัวนั้นนะ
อืม
ที่เขาอยู่ในนี้แล้ว เขามาเมื่อก่อนแล้วนะ
อืม
หนูไม่ได้ดูอันนี้เลยนะ
อืม
กล้อง มันไม่ถ่ายรูปให้มัน
ถ่ายรูปมัน
อือฮึ
คือหนอนผีเสื้อ
ไม่กด
มันคือหนอนผีเสื้อ
ตกใจ
อ้าวทำไมอ่ะมันนิ่มๆเหรอ ห้ามจับเดี๋ยวมันจะคัน มันโดนมือแล้วมันจะคันนะ
มันไม่คันหรอกเนี่ย มันแค่โดนสลามเองโอ้ my god มือแดงเลยอะ
ก็ใช่ก็หนูเล่นสลามไง
โอ้ my god มันต้องอยู่ตรงนั้นแน่เลย นี่แหละ นี่แหละ นี่ไง อันนี้แหละทำให้หนูมือแดง นี่อันนี้เลย สลามเมเชนสลูรี่นะสลูรี่ Motion slowly.
เล่นจนมือเลอะหมดแล้วนั่นน่ะ เห็นไหม
ผมไม่ให้ใส่บับเบิ้ลไปที่สลามหรอเนี่ย
ไม่ให้ใส่จ้ะ ใส่ไม่ได้
แต่
ถ้าใส่ผสมกันเดี๋ยวสลามมันก็จะเป็น มันจะเป็นอะไรล่ะเนี่ย ถ้าใส่บับเบิ้ลกับสลามผสมกันเหรอ มันจะกลายเป็นอะไร
ใช่ เดี๋ยว ลองดูก่อน
เราย้ายเดินเสื้อนะ
อือหือ
เดี๋ยวมันจะซักไม่ออกเลย
ลองดูสิ
แล้วก็ทิ้งเลย
ลองดูก่อน หนึ่ง
มันจะกลายเป็นบับเบิ้ล
โอ้ย มันลื่น โอ้ my god มันลื่น โอ้ my god โอ้ my god
หือ
ว้าว โอ้ my god
มันก็จะนิ่มใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นน้ำนิ่มๆ อย่าให้โดนกางเกง อย่าให้โดนเสื้อนะ
โอ้
โอ้ย เดี๋ยวมันจะซักไม่ออก เอาเก็บไว้ได้แล้วป่ะ กลับบ้านกัน
แต่มันติดนะ
อ่ะ ก็อย่าให้ติดสิ
เพราะว่า
ตรงที่ว่านิ้วด้วย ตรงที่นิ้วอ่ะ
slow motion
slow motion อะไร มันไม่ slow แล้ว
มันเร็วๆเหรอ slow motion ไม่ใช่ <gasps> โอ้ ลืมมันนี้ใส่ไป โอ้ my god ผสมกันเลย เฮ้ย มันก็ไม่นิ่มแล้วนี่นา โอ้ย อะไรเนี่ย ผสมกันก็ไม่นิ่มแล้วนี่นา ใส่เข้าไปอีกก่อน
มันจะเลอะเลอะเทอะหน่อยนะ
แต่มัน โอ้ my god มาเม ดู นี่
อืม อ๋อ ติดกางเกงแล้ว
เห็นไหม มันก็เอาออก
รีบเอาออกเลย รีบเอาออกเลย เดี๋ยวมันพอติดนานแล้วมันก็จะแข็ง กางเกงก็จะแข็งหมดเลย มามี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าให้ติดกางเกง
เห็นไหม เอาออกง่าย
มันไม่ง่ายหรอก เห็นไหมมันเลอะแล้ว มันไม่เอา มันไม่ออกแล้ว ไหนดูซิ
เห็นไหมใส่เข้าไปในสลามนั้นเลย มาตรงนี้โอเคไหม
มันไม่ออกแล้ว
อืม เพราะว่ามันติดแน่นมาก
อืม
เพราะว่าหนูใส่อันนี้เข้าไปอ่ะ
ต้องรีบเอาออกเลยไม่งั้นมันจะติดแข็ง
อือหือ
พอมันแข็งแล้วก็กางเกงก็จะแข็งด้วย
หนูไม่ช่วยมองมือ
อ่ะ ได้ละ
อือหือมันก็ไม่แข็ง
ดีนะมันยังออกนะ
โอ๊ย ทำไมมันไม่นิ่มแล้วอ่ะ มันต้องใช้อะไรที่มันต้องการอะไรที่มันต้องใส่ด้วยนะ ใช่ไหม
พอละปะ ฝามันหายไปอ๋อนั่นไง
ใช่มันอยู่ข้างๆกับหนู อันนี้ก็อยู่กับหนูด้วยนะ ไว้ปิดอันนี้รูแบบนั้น ว้าว มาไม่เห็นหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เห็น
มามีก็ต้องเทส ไปให้ดาดีอ่ะ มามีต้องถ่ายรูปเอง
เออเออ careful เดี๋ยวโดนเสื้อ ระวังนะ
มันไม่หล่นไปนะ
เดี๋ยวมันจะหล่นนะ
ไม่หล่น
ไปอย่าเล่น พอละ ชอบจริงๆเลยนะกับสลามเนี่ย
ฮะ อะไรอ่ะ
ชอบจริงๆเลยนะกับสลามเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวก็ ไปล้างมือ ตรงนี้มันติด เลยอ่ะ มันต้องใช้อะไรที่มันต้องใส่ได้ ต้องมันนิ่มๆอ่ะ ให้มันนิ่มๆกว่านั้นเลย
อืม อืม
โอ้มี อ๋อ ตกแต่งไง มามี
อือฮึ
ขอใส่หนึ่งนะ หนึ่งนิดเดียวนะ ได้ไหมอ่ะ มามีให้มันนิดเดียวได้ไหมอ่ะ
นิดเดียวนะ
อืม เดี๋ยวมัน
ผสมน้ำไปแล้ว ผสมบับเบิ้ลแล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นฟอง สลามเป็นฟองหรือเปล่า
อุ้ย เดี๋ยวรอมันก่อนนะ โอเคมะ
อือฮึ
รอให้มันแข็งก่อนนะ ว้าย โอ้ my god โอ้ my god ลื่นเต็งใสเลย ลื่นใสมาก เหมือนสลาม น้ำเลย โอ้ my god เหมือนสลามน้ำ โอ้ my god นวดให้มันทั่วทั่ว
พอละแค่นี้แหละ เหนื่อยแล้ว จะกลับบ้านแล้ว
โอ้ my god
พอแล้วนะ จะกลับบ้านอะไรเนี่ยโดนอย่าให้มันหยดลงใส่กางเกง อย่าให้มันหยดลงใส่รองเท้า โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย
หืม